อันนี้อะไรนะครับ
There's plenty more fight in me.
โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ฟิวชั่นฟิวชั่น อะไร อะไร ภารกิจห้ามเดินทาง มันเป็นอะไรที่เดินเก่งมากเลยครับ คุณเดินจะขาคุณจะเป็นเกา
เออไอ้บัว
เชี่ยมึงจะเปลี่ยนทางเดินมึงก็ไม่บอกกูเลยนะ
ก็ว่า คุณเพชรคุณเป็นทหารที่น่ารักมาก
น่ารักปะ
น่ารักน่ารักน่ารัก เกาเกาแดก ล้อจมไอ้สัตว์โอ้โหกูจะไปไงเนี่ยอ๋อล้อจม อ๋ออ๋ออ๋อกระตุก โอ้กากากา ล้อกูจมล้อเดี๋ยวเดี๋ยวล้อกูจมไอ้สัตว์ล้อกูจมหมอบเลยมึงไอ้ห่า ภารกิจมันอยู่นู่นเนมข้ามสะพานมาเสือกมาติดตรงนี้ไปไงวะ อ๋อไปได้อยู่เอาเน็ตหลุดเลยชิบหายโอ้ไปได้แล้วครับโอ้ แม่งหนักกว่าเดิมลงเลยครับลง โอ้โอ้ กระตุก เอ้า
หรือว่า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 
แม่งเสือกออกมาได้ เสือกมาติดตรงนี้อีก
หรือว่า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 จะรอฮัมเบิล
สุดยอดอะล้อมันสั่นงี้ เซนโลบังฮาวอะ ล้อมันสั่น มึงเอาอีกแล้ว มึงเอาอีกแล้วรถคันนี้ โอ
แต่วันเนี้ยแต่ว่า
้ โอ้
เป่า
มึงจะล้อมกูขนาดนี้มึงไม่ฆ่ากูเลยเหรอเอ้ยมันจะฆ่าจริง
เดี๋ยวมา
โอ้ยเออลงไปเลยลูกพ่อ มึงขึ้นรถสิครับมึงโอ้โห มึงโอ้โหมึงโอ้รอแล้วรอแล้วลูกรอแล้วมึงขึ้นรถเร็ว ไอ้สัตว์ไปแล้ว เออมามามา เออไป
พยายามพยายามทำเรื่องสายฟ้าอยู่ทำยากว่ะ
ไปกันก็อดซิลล่า ทำไมรถมันไม่ไปเนี่ย ติดอ๋อ วัด ไงดีวะ อึดนักละมึงอึดนักละมึงมึงอึดนะอึดอึดเหรอมึงมึงเอาไม่จ่ายอึดละมึงอ้าว เออ ตาย
His army for an all-out attack. We will stop him here.
บาลเยียครับมันคือตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
Planet needs Let's not let her down.
กูอ้าวใครตายวะเอ้ยสัตว์เพื่อนมาช่วยแล้วเหี้ย มาช่วยแล้วเพื่อนกูมาช่วยแล้วเพื่อนอ่ะอ่ะอ้าว อะไรวะ <laughs> คุณนึกว่าจะเป็นซุปเปอร์ไซย่าเหี้ยดูการ์ตูนเยอะไปนะ <laughs> อ๋อ อะไรเนี่ย <laughs> โผล่มาไม่ตกแมปอี โอ้ใต้มนุษย์โลกเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> ไปเลย มาแล้วครับ เข้าสู่มนุษย์โลกโอ้ มนุษย์โลกแรงมากเลยเอ้า เฮ้ยมนุษย์เอ้าเอ้า เอ้า <laughs> อะไรวะกังลม
เอาเสร็จแล้วบอกด้วย วันนี้จะเสร็จไหมภายในวันนี้